แน่นอน นี่คือสคริปต์รีวิว Mercedes-Benz X-Class ฉบับแปลเป็นภาษาไทยสำหรับช่อง MK Auto Review ยินดีต้อนรับกลับสู่ MK Auto Review วันนี้เราจะพาไปชม Mercedes-Benz X-Class กระบะพรีเมียมที่ผสมผสานความแกร่งของรถกระบะกับความหรูหราแบบฉบับ Mercedes-Benz อย่างลงตัว เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลย X-Class มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันและทรงพลัง กระจังหน้าสไตล์ Mercedes ไฟหน้าเลดทรงเฉียบเส้นสายของตัวรถดูแข็งแกร่งโดดเด่นด้วยล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่ราวหลังคาและกระบะท้ายที่พร้อมใช้งานจริง ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด ก็มีสไตล์ไม่แพ้ใคร เข้ามาดูภายในกันบ้างบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดา แต่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ใน SUV หรือวัสดุภายในคุณภาพเยี่ยมเบาะหนังสุดพรีเมียมแผงคอนโซลเรียบหรูมาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์เหมือนในรถ SUV ของ Mercedes มีหน้าจอกลางพร้อมแป้นควบคุมระบบนำทางบลูทูธและระบบเสียงคุณภาพสูงพร้อมด้วยระบบปรับอากาศแบบแยกฝั่ง เบาะอุ่นและที่เก็บของใช้งานได้จริง ด้านสมรรถนะ X-Class มีหลายรุ่นเครื่องยนต์แต่ตัวท็อป X สามร้อยห้าสิบ ดี นั้นสุดจริงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล วี หก เทอร์โบขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรให้กำลัง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี ขับขี่ได้ทั้งถนนเรียบและทางลุย พร้อมแรงลากจูงสูงและช่วงล่างที่นุ่มนวล ราคาจะแตกต่างกันไปตามประเทศในยุโรปหรือออสเตรเลียรุ่นเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทส่วนรุ่น Top X สามร้อยห้าสิบ ดี อาจแตะถึง สอง ล้านบาทถือว่าแพงกว่ากระบะทั่วไป แต่คุณได้ทั้งความหรูความทนและชื่อชั้นของแบรนด์ Mercedes ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่ทั้งแรงหรูและครบเครื่อง Mercedes-Benz X-Class คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามวันนี้จาก MK Auto Review ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า